ตอนที่ 1631 ทุกคนพูดอย่างเหยียดหยามไม่สนใจเจียงเฟิงเลยดูเหมือนว่าเจียงเฟิงจะแพ้เกมนี้แล้วและกำลังจะถูกกำจัดหลังจากรอบแบ่งกลุ่มพิธีจับฉลากก็เริ่มขึ้นอีกครั้ง เจ้าหญิงดอริสแห่งโรมันปรากฏตัวอีกครั้งเธอมองไปที่เจียงเฟิงดวงตาที่สวยงามของเธอเต็มไปด้วยความกังวลและเธอยังได้ข้อสรุปจากปฏิกิริยาของผู้คนรอบตัวเธอและการสังเกตของเธอเอง ความแข็งแกร่งของเจียงเฟิงยังตามหลังหลี่หลงอยู่มากการเดิมพันแห่งศตวรรษนี้ได้รับชัยชนะอย่างท่วมท้นตั้งแต่เริ่มต้นไม่มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดการพลิกกลับอย่างแน่นอน ทั้งหมดนี้ถึงวาระแล้ว ฉันหวังว่าเราจะได้พบกันใน32อันดับแรก แม้ว่าไดลีซี่จะมีเจียงเฟิงอยู่ในใจแต่เธอก็ทำไม่ได้จริงๆให้เจียงเฟิง หลีกเลี่ยงลี่ลองอย่างสมบูรณ์เนื่องจากเนลสันและนากามูระซากิโก้สูญเสียกำลังรบในกลุ่มที่ 8 จึงมีผู้เล่นเพียง 31 คนใน 32 อันดับแรกและลาก่อนพวกเขาจะก้าวไปสู่ 16 อันดับแรกโดยไม่ต้องต่อสู้หลังจากพูดจบโดริสก็กดปุ่ม ย้ายปุ่มว่าจากนั้นลายเซ็นก็ออกมาและทุกคนก็อ้างสิทธิ์แยกกัน ลี่ลองตั้งตารอแต่เมื่อเขาเห็นตอนจบดวงตาสีเลือดของเขาก็เปล่งประกายเจียงเฟิงโชคดีจริงๆลาก่อนได้ไหมลาก่อนเจียงเฟิงลาก่อนไหมมีคนอยู่ข้างๆเขาตกใจ จากนั้นทุกคนก็มีปฏิกิริยาหาก32อันดับแรกผ่านเข้ารอบ16อันดับแรกควรแบ่งออกเป็นกลุ่มดวล16กลุ่ม อย่างไรก็ตามเนื่องจากไม่มีนากามูระซากิโก้และเนลสันทำให้32อันดับแรกกลายเป็น31คนคงต้องลาก่อน เป็นเพียงว่าไม่มีใครคิดว่ามีโอกาสเศษ1/32ที่มันจะตกลงมาบนหัวของเจียงเฟิงเจียงเฟิงก้าวหน้า คีพระเจ้าจะสงสารเจ้าขยะนี่ไหมปล่อยให้เขาลาก่อนฉันขำหนักมากเจ้าขยะนี่ยังสู้ต่อไปได้ถ้าเจอใครก็ตายใช่แต่ก็ไม่ เป็นไร16อันดับแรกไม่ใช่ร่มตรงกันข้ามคู่ต่อสู้ที่เขาจะเจอในเวลานั้นจะแข็งแกร่งกว่าและเขาจะถูกฆ่าเร็วกว่า ขยะนี้ทำให้ฉันหัวเราะจริงๆให้เขาตายเร็วๆดูเขาสิ ผู้คนนับไม่ถ้วนเยาะเย้ยและเยาะเย้ยในขณะนี้ลี่ลองปรากฏตัวบนเวทีและเอาชนะคู่ต่อสู้32อันดับแรกของเขาด้วยหมัดเดียวหลังจากที่ชายผู้แข็งแกร่งคนนี้ลงมาคนที่มีตาคมทุกคนก็ตกตะลึง ชายที่แข็งแกร่งคนนี้ที่พบกับลี่ลองและหยุดอยู่ที่32อันดับแรกคือ4อันดับแรกใน Global Martial Arts Conference ครั้งล่าสุด กล่าวอีกในหนึ่งจนถึงตอนนี้นอกจากแชมเปี้ยนคนล่าสุดผู้เล่น top four ที่เหลืออีก3คนแพ้ทั้งหมดเจียงเฟิงคุณจะเป็นคนต่อไปไม่ต้องกังวล ลี่ลองพูดติดตลก การต่อสู้ดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่อง และการต่อสู้ 32 อันดับแรกก็สิ้นสุดลงในไม่ช้าน่าตกใจที่ชายชุดดำสูง 2.3 เมตรในกลุ่มแรกถูกเรียกว่าอ่อนแอที่สุดก่อน บุกเข้าสู่ 16 อันดับแรกอย่างแท้จริง ย่ำแย่ การจับฉลากสำหรับ 16 อันดับแรกเริ่มขึ้น เจ้าหญิงดอริสแห่งโรมันกดปุ่มอย่างกระวนกระวายใจ จากนั้นลูกบอลก็กลิ้งต่อไป และในที่สุดชื่อหนึ่งปรากฏขึ้นมา ทุกคนกลั้นหายใจรอให้หลี่หลงปรากฏตัวต่อเจียงเฟิง หลังจากที่ทุกคนรู้ว่าเจียงเฟิงอ่อนแอเกินไป หากคุณไม่ได้พบกับลี่ลองคุณอาจจะหายไป ถ้าคุณพบคนอื่นการเดิมพันแห่งศตวรรษนี้สิ้นสุดลงแล้ว ชน ในขณะนี้ชื่อของคู่ต่อสู้ของลี่ลองปรากฏขึ้นและทุกคนก็ตกตะลึงเมื่อเห็นมัน การต่อสู้ที่จะเกิดขึ้นดราม่าเกินไปไหม ผู้ชมอยู่ในความโกลาหลและทุกคนตกใจ บทที่ 1632 คู่ต่อสู้ของลี่ลองเป็นแชมป์ของ Global Martial Art Conference ปีที่แล้วการดำรงอยู่อันดับหนึ่งในการจัดอันดับสูงสุดของยุโรป ชื่อว่าอสุรกาย มันจบลงแล้วการเดิมพันแห่งศตวรรษนี้ ฉันเกรงว่ามันจะจบลงด้วยการที่ทั้งคู่ไม่ได้พบกัน ใครบางคนพูดอย่างหมดหนทาง ถูกต้อง ลี่ลองได้พบกับ2อันดับแรกในการประชุม Global Martial Art Conference ปีที่แล้ว ด้วยเหตุนี้เจียงเฟิงเจ้าขยะจึงลาก่อนเขาดังมาก ใช่เจียงเฟิงเจ้าขยะมาได้ยังไงสิทธิพิเศษมากมายนี่ คือการหลอกลวงนี่คือการหลอกลวงอย่างแน่นอนมีคนโกง ผู้คนนับไม่ถ้วนตื่นเต้นราวกับว่าหลักฐานการโกงของเจียงเฟิงหลุดออกมา อย่างไรก็ตามใครจะจำได้ว่าทีมที่8ที่เจียงเฟิงเคยอยู่ก่อนหน้านี้ เมล็ดแชมเปี้ยน3เมล็ดผสมกันพี่เขยเยี่ยมมากลี่ลองคนนี้ทำให้ฉันหัวเราะจริงๆเขาอยากจะวางแผนต่อต้านคุณแต่เขาก็ยังพบกับผู้ชายที่แข็งแกร่งกองลิ่งชานกล่าวอย่างตื่นเต้น นี่ไม่ใช่สิ่งที่ควรค่าแก่การเฉลิมฉลองมันน่าเบื่อเกินไปที่จะคิดถึงคนที่แข็งแกร่งมากมายในเส้นทางของฉันที่จะคว้าแชมป์เจียงเฟิงส่ายหัวอะไรลี่ลองดึงดูดผู้ชายที่แข็งแกร่งเกือบทั้งหมด มันเป็นสิ่งที่น่ายินดีสำหรับเจียงเฟิงไม่ใช่หรือ กองลิ่งชานตกตะลึงและครู่หนึ่งเธอก็หน้าซีดคนอื่นๆที่อยู่รอบๆก็เย้ยหยันและสายตาที่ดูถูกเหยียดหยามของพวกเขามุ่งเน้นไปที่เจียงเฟิง เป็นเด็กดีนะครับฮือนึกในใจว่าไม่เจอศัตรูตัวฉกาจใช่ไหมไร้สาระไม่รู้ว่าตัวจะหนักขนาดไหนพูดถึงวิธีเอาชนะแชมป์ถ้าคุณคว้าแชมป์ได้ฉันจะฆ่าตัวตายด้วยการกลืนมูล ฉันด้วยฉันไม่เชื่อว่าขยะนี้จะได้แชมป์คนกลุ่มหนึ่งมองว่าเจียงเฟิงเป็นขยะในสายตาของพวกเขาเจียงเฟิงเป็นขยะที่สมบูรณ์ เป็นขยะที่ทิ้งแล้วทิ้ง หยาบที่ไม่สามารถขึ้นบนโต๊ะจะมีความสามารถในการคว้าแชมป์ได้อย่างไร ถ้าเขาคว้าแชมป์ได้ผมเกรงว่าทุกคนจะได้แชมป์ขณะที่ทุกคนกำลังหัวเราะเยาะอย่างเย็นชาการต่อสู้ครั้งใหญ่ก็ปะทุขึ้นโดยตรง ลี่ลองและอสุราก้าวเข้าสู่สังเวียนด้วยกันการต่อสู้ครั้งนี้ดูเดือดมากอาชูราคู่ควรกับการเป็นแชมป์ปีที่แล้วทุกท่วงท่าและลีลาเต็มไปด้วยพลังหากเขาไม่ระวังแม้แต่หลี่หลงก็ยังได้รับบาดเจ็บ อย่างไรก็ตามในการต่อสู้ครั้งนี้ลี่ลองได้แสดงให้ทุกคนเห็นความเร็วในการเคลื่อนที่ที่น่าสะพรึงกลัวของเขาความเร็วในการเคลื่อนไหวของเขารวดเร็วอย่างน่าอัศจรรย์ ทุกการเคลื่อนไหวของอสุราเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าแต่เขาไม่สามารถแตะต้องเสื้อผ้าของลี่ลองได้เลย แต่หลังจากเล่ห์เหลี่ยมไม่กี่ครั้งลี่ลองก็หมดเรี่ยวแรงของแอชูระ ปีนี้อสุราอายุ 30 และเมื่อเทียบกับ 10 ปีที่แล้วร่างกายของเขาทรุดโทรมลงมากแต่นี่ก็เพียงพอแล้วที่จะพิสูจน์ว่าความแข็งแกร่งของลี่ลองนั้นร้ายกาจเพียงใดบูมมีเสียงโครมครามดังขึ้น เมื่อเล่นจนเพียงพอแล้วลี่ลองก็ปรากฏตัวต่อหน้าอสุราทันที ชกเขาล้มลงและทำให้เขากระเด็นไป ก่อนที่เขาจะลงสู่พื้นลี่ลองก็ปรากฏตัวต่อหน้าเขาคุณชนะการแข่งขันเมื่อปีที่แล้วปีนี้ให้โอกาสฉันด้วยบูมขณะที่เขาพูดนั้นเขาก็ชกออกไปและโจมตีอาชูราโดยตรง อสุราส่งเสียงครวญครางอู้อี้และตกลงจากวงแหวนทันทีผู้ชนะของ Global Martial Arts Championship ครั้งก่อนอสุราอันดับหนึ่งในยุโรปหยุดรอบก่อนรองชนะเลิศ เมื่อเห็นฉากนี้ทุกคนก็ตัวแข็งทื่อกรามของพวกเขาก็แตกเป็นเสี่ยง บทที่ 1633 พวกเขาทั้งหมดตกตะลึงพละกำลังของลี่หลงแข็งแกร่งเกินไปยืนอยู่ต่อหน้าเขาในขณะนี้คือแชมป์ของ Global Martial Arts Conference ครั้งล่าสุดเป็นผลให้เขาไม่รู้สึกว่าเหงื่อออกเลย นี่ไม่ใช่จุดสูงสุดของความแข็งแกร่งของเขาหรือ จากมุมมองนี้ช่องว่างระหว่างเจียงเฟิงกับเขาควรจะเกินจริงไปมาก มีคนส่ายหัวใช่ฉันไม่รู้จริงๆว่าเจียงเฟิงขยะนั่นกล้าที่จะยอมรับการเดิมพันแห่งศตวรรษได้อย่างไร อัญญประกาศคู่การตัดสินใจของคนโง่มีอะไรให้เดาอันที่จริงเขาเป็นกบที่อยู่ด้านล่างของฉันไม่รู้ว่าท้องฟ้าสูงและแผ่นดินหนาแค่ไหนทุกคนหัวเราะเมื่อพวกเขาลุกขึ้นพวกเขาไม่ได้ถือว่าเจียงเฟิงเป็นคู่ต่อสู้เลย ดูเหมือนว่าจะเป็นโชคดีของเจียงเฟิงที่ได้มาอยู่ที่นี่ลี่ลองเอาชนะแชมป์ปีที่แล้วและผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศโดยตรงในเวลานี้เจียงเฟิงยังได้พบกับคู่ต่อสู้คนแรกของเขาในรอบน็อกเอาท์ นักรบชาวยุโรปที่เลือดท่วมตัวและกระดูกร้าวพลิกหยดเลือดตกลงบนพื้นและร่างกายของนักรบชาวยุโรปสั่นอย่างรุนแรงแม้แต่การยืนอยู่เฉยๆก็เป็นความหวังอันสูงส่ง ลงไปฉันไม่ต้องการเอาเปรียบคนอื่นเจียงเฟิงรู้สึกวิงเวียนโชคในการเซ็นสัญญาของเขาสำหรับการประชุม Global Martial Arts Conference นั้นดีมากจนแทบระเบิด ยกเว้นการพบกับโดงีอิงนากามูระซากิโก้นันย่าหัวจินปรมาจารย์เอ็กเชอร์ฟางและคนอื่นๆในรอบแบ่งกลุ่มสิ่งที่น่าพิศวงดีเกินไปที่จะเป็นจริง32ศึกลาก่อน ในการรบ16อันดับแรกฉันได้พบกับชายผู้แข็งแกร่งที่กระสุนและอาหารหมดในรอบที่แล้ว ปีนี้ฉันอายุ33ปีและอีก10ปีข้างหน้าก็ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับฉันแล้วฉันซึ่งอายุ43ปีในตอนนั้นจะต่อสู้กับคนหนุ่มสาวเช่นคุณได้อย่างไร ชายผู้แข็งแกร่งซึ่งเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำยิ้มกว้างและพูดว่ามาเถอะให้ฉันอวดความรุ่งโรจน์ครั้งสุดท้ายของฉันในการประชุมศิลปะการต่อสู้ระดับโลกครั้งสุดท้ายในชีวิตนี้ เจียงเฟิงพยักหน้าให้กับคู่ต่อสู้ที่มีจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ประเภท นี้เขาให้ความเคารพมากลือลั่นในช่วงเริ่มต้นของการต่อสู้เจียงเฟิงใช้พละกำลังทั้งหมดของเขาโดยตรงเพื่อเคารพคู่ต่อสู้ของเขาในเวลาไม่ถึงวินาทีเจียงเฟิงเอาชนะคู่ต่อสู้ของเขาได้ ผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศได้สำเร็จขยะนี้น่าขยะแขยงจริงๆเขาสามารถฆ่าคนอื่นที่บาดเจ็บสาหัสได้ฮิฮิคนแบบนี้สมควรตายช่างเป็นความอัปยศของการประชุมศิลปะการต่อสู้ เร็วเข้าปล่อยเขาไปเขาออกไปทั้งหมดเพราะเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสเพราะเขากลัวว่าเขาจะแพ้ในเกมหากเขาทำผิดพลาด ผู้คนนับไม่ถ้วนเย้ยหยันและหัวเราะราวกับว่าตราบใดที่เจียงเฟิงทำสิ่งต่างๆนั่นคือสิ่งที่ต้องวิจารณ์แค่ผิดอย่างไรก็ตามใครจะรู้ว่าความเคารพต่อคู่ต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการยอมทำทุกอย่างไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร กงหลิงซานกระวนกระวายพวกเจ้าไม่ว่าพี่เขยของข้าจะทำอะไรพวกเจ้าล้วนต้องเยาะเย้ยและตำหนิข้าเจ้าช่างน่ารำคาญยิ่งนักไปกันเถอะพี่เขยของเจ้าจะไม่หยิ่งยโสเพราะนานไปเขากำลังจะแพ้ เดี๋ยวก่อนเขาตายแน่แต่ก็แค่ลาก่อนและคู่ต่อสู้ที่กระสุนหมดไม่งั้นด้วยความแข็งแกร่งของเขาเขาก็สมควรเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศเช่นกันล้อเล่นผู้คนนับไม่ถ้วนเย้ย หยันและเย้ยหยันเจียงเฟิงโดยไม่สนใจเจียงเฟิงอย่างจริงจัง ในรอบแบ่งกลุ่มเจียงเฟิงเอาชนะนากามูระซากิโก้ผู้มีความสามารถอันดับหนึ่งในประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นอย่างต่อเนื่องเอ็กเชอร์ฟางปรมาจารย์ที่เพิ่งได้รับการเลื่อนตำแหน่งจากเอเชียใต้และเนลสัน ผู้เป็นอันดับ3ในการจัดอันดับยุโรป แต่พวกเขาถูกโยนลงมาจากท้องฟ้าอย่างสมบูรณ์ ราวกับว่ามันไม่เคยเกิดขึ้น รายชื่อ8อันดับแรกออกมาแล้วดูสิคู่ต่อสู้ของเจียงเฟิงคือปรมาจารย์หัวจินอีกคน ว่ากันว่าเขาเป็นปรมาจารย์หัวจินคนใหม่ในยุโรปทันใดนั้นคนตาเฉียบแหลมก็สังเกตเห็น จากนั้นทุกคนก็หัวเราะอย่างบ้าคลั่งราวกับว่าเจียงเฟิงถูกปรมาจารย์หัวจินชาวยุโรปคนใหม่ทุบตีจนตายในสายตาของพวกเขา